สวัสดีครับนี่กับผม Hengjear Gaming ครับนี่ก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่ชื่อว่า Car Repair Simulator นั่นเองนะครับผมก็สำหรับในคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิป cast เกมเองซึ่งก็ห่างหายกันไปค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับผมก็สำหรับคลิป cast เกมเนี่ยเนาะคลิปล่าสุดนี่คลิปอะไรนะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่กันในซีรีส์ธุรกิจ Roblox นั่นเองนะครับผมก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าซีรีส์นี้เนี่ย มีโลโก้ด้วยนะครับผมแต่ว่าโลโก้เดี๋ยวตามมาที่หลังนะครับผมก็ลงอันนี้เป็น EP แรกนั่นเองครับผมเพราะว่าแต่ว่าผมก็ทำธุรกิจใน Roblox นี่ก็มาหลาย map แล้วนะครับผมถ้าทุกคนเคยดูในคลิปเก่าๆผมแล้วก็ผมจะขอนับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของซีรีส์ธุรกิจ Roblox แล้วกันนะครับผมก็ สำหรับ ในวันนี้นะครับธุรกิจในวันนี้นะครับก็ตามชื่อ map เลยเนาะ Car Repair Simulator นะครับก็คือ อู่ซ่อมรถนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็มีเป็นพนักงานนะครับ1คนนะครับชื่อว่าEM นะครับผมก็ได้จ้างมาอยู่ที่เรียบร้อยผมก็ลองเล่นดูบ้างแล้วแหละซึ่งหน้า อู่ซ่อมรถของเราเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าสุสาน ชิ้นส่วนรถแล้วกัน ก็คือการที่เราจะซ่อมรถได้เนี่ยก็คือเราต้องขนของ พวกขยะพวกนี้เนี่ยกลับไปซ่อมรถให้ลูกค้านะครับผมซึ่ง นี่เลยแล้วก็ทำการกด ในนี้ไป นี่แล้วเขาก็จะมา ซ่อมให้เนาะอันนี้เป็น NPC ก็ เอาจริงๆนะการที่ไปเอาไอ้พวกของเอาขยะมาซ่อมรถให้ลูกค้าเนี่ยมันจะ รถมันจะไม่พังหนักกว่าเดิมเหรอ <laughs> นะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่นะสำหรับเกมนี้นะครับไปเก็บขยะมาซ่อมให้ลูกค้านะครับผม แล้วก็ที่มากกว่านั้นนะครับก็คือ รถขับได้ด้วยนะครับผมเอาขยะมาแล้วก็รถสามารถขับได้ด้วยว้าวเป็นอะไรที่ อัศจรรย์ซะจริงๆนะครับผม มาเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรน่าทำบ้างมีอัปเกรดนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ยจังใช่ไหมอ่านว่าจังใช่ไหมแปลว่าอะไรนะเกมแปลว่าขยะนะครับผมสำหรับคำว่าจังนี่เนาะ อันนี้เป็นการอัปเกรดที่ยกนะครับผมนี่ก็คือที่ยกอันนี้เลย นะครับ25 คอยแล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็นซื้ออีกช่องหนึ่งนะครับผมก็ซื้อมาเลย นี่แต่ว่าเรายังไม่ได้อันนี้เลยนะต้องจ้างพนักงานนะครับก็ โอ้อยู่ที่50เลยเนี่ยไม่เป็นไร เราก็ ทำเองไปก่อนได้นะครับผม ว่าแต่ว่ามันสามารถอันนี้ได้ไหมอ่ะเพิ่มความจุ หรือมันได้แค่4อันนะครับแล้วก็ไปเข้าไปเก็บขยะในนะจังหยาดก็ประมาณว่า ไงทุ่งหญ้าขยะนะครับแต่ทุ่งขยะนะ level up ด้วย โอเคแล้วก็มาใส่รถนี้ แล้วก็ทำการ repair ไปซ่อมนะครับผมนี่ดูซ่าซ่อมซะก่อนยังกับเต้นเลยครับนี่ <laughs> นี่ซ่อมอะไรอยู่เนี่ยแบบประแจไม่โดนตัวรถนะครับโคตรอัศจรรย์เลยนี่มีการแบบเงยหน้าไปดูด้วย ถามจริงมันซ่อมยังไงเดี๋ยวผมอยากรู้จริงๆซ่อมผ่านบลูทูธเหรอเนี่ย <laughs> แบบมิติใหม่แห่งการซ่อมนะครับ มาเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจนอกจากอันนี้บ้างในห้องนี้ นะครับเหมือนจะมีเป็น อันนี้rebirth ใช้ 1,000 coin นะครับมี rebirth ซะด้วยนะครับเนี่ยสำหรับแบบนี้โอเคตอนนี้ได้ 4-5 แล้วนะครับผม แต่จะว่าไปมันจ้างคนไปไอ้นี้ไม่ได้เหรอ แบบว่าไปเก็บขยะมาให้นะ มีเหมือนพนักงานมีหลายระดับด้วยนะครับมี beginner นะครับ ใช่ซึ่ง พนักงานคนแรกของเราก็คือ beginner จ้างพนักงานเอาเป็น beginner ก่อนแล้วกัน นะครับผมนี่เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวหน้าตาเหมือนกันเดะเลยเนี่ยนี่สองคนนี้ชื่อ EM เหมือนกันด้วย นะครับแบบโอเคซึ่งเราก็ต้องไปเก็บขยะมาให้อีก มีแบตเตอรี่อันนี้อะไรเนี่ยน้ำมัน ใช่ไหมอ่ะแล้วนี่อะไรไม่รู้เหมือนกันนะเก็บไม่หมดมีเครื่องยนต์ด้วย กลัวตกซะจริงๆเลยเนี่ยดูมันตั้งสิครับแบบ เรียงกันแบบ4ชั้นแบบไม่กลัวตกกันเลยทีเดียวรถคันนี้เป็นสีทองด้วยนะครับเนี่ยก็ถือว่าแบบ สวยอยู่นะรถคันสำหรับรถคันนี้ แบบทองยังจะแบบข้างในนะครับแบบเครื่องยนต์นี่ก็ยังทองอ่ะสงสัย เจ้าของรถน่าจะชอบแบบสีทองนะ โอ้ส่วนรถคันนี้ก็สวยเหมือนกันครับเนี่ยแบบรถสายลุงเอาหายไปแล้ว โอเคตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่123นะครับผม สิ่งที่น่าสนใจน่ะเหรอ ใช่ถ้าเราลอง จ้างพนักงานคนใหม่มาเนี่ย แต่เงินยังไม่พอไม่เป็นไร มีการอัปเกรด5 coin เหรอ จัดมา10 coin โอเคอัปเกรดรัวๆเลย20 20อันนี้เป็น อะไรนะ อัปเกรดที่ยก เอามาด้วยเอามา อันนี้ไปอีกอันหนึ่ง นี่ เปลี่ยนสีด้วยแบบเป็นเหล็กนะครับผม มาดูกันดีกว่าว่ามันจะ มีคุณสมบัติอะไรแตกต่างจากที่ยกสีแดงนะครับ เหมือนจะได้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ เหมือนได้เงินเยอะขึ้นนะ งั้นก็เราอัปเกรดอันเดียวให้ตันก่อนเลยดีกว่า อย่างนี้เนี่ย โอ้ เหมือนจุได้เยอะขึ้นด้วยนะครับเนี่ย อ๋อ ก็คือตรงนี้เนี่ย อะไรนะ อัปเกรดแม็ก จังเนี่ย ก็คือการอัปเกรดให้ ขนอันนี้ได้มาทีเดียวเยอะๆ อ๋อ โอเค อย่างนี้ก็ชิลสิครับ อย่างนี้ ฟาร์มเงินแบบชิลๆไปเลย เฮ้ย มีอะไรเนี่ย เรืองแสงด้วย จะได้เยอะ อันนี้น่าจะเป็นอันหายากนะครับเนี่ย นั่นก็เก็บไปเลย มา นี่ เรามาลองใส่กันดีกว่าว่า มันจะได้เงินมากขึ้นหรือเปล่า เราเอานี่เลย รถสีทองนะครับ ใส่ในรถสีทอง มาแล้วเราก็ลองเอาไปเก็บ ของนี้มา เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยจะให้เงินกับเราเท่าไหร่นะครับ กับ ก้อนสีเขียวเมื่อกี้นะ 42 ครับ ก็เยอะขึ้นนะ เยอะขึ้นนิดนึงนะครับ ระหว่างนี้ผมขอไป พัฒนาร้านก่อนครับ แล้วกลับมากันอีกทีครับ ตอนที่ผมมีเงิน ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ และสำหรับตอนนี้นะครับผมก็มีเงินอยู่ที่ 1,020 1,002 1,023 นั่นเองนะครับผม แล้วก็สำหรับตอนนี้เนี่ย ร้านของผมก็มีเป็นช่องซ่อมรถนะครับ ทั้งหมด ครบทุกช่องแล้วนี่เอง 5 ช่องนะครับผม ก็เอาจริงๆครับ ไม่จำเป็นต้องมีเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ จริงๆนะ ก็มีแค่ประมาณ 2-3 ช่องนะครับ ก็สามารถ ฟาร์มเงินได้ถึง 1,000 แล้วนะครับ แล้วจริงๆตอนแรกเนี่ย ที่ผมซื้อครบทุกช่องเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะไม่ rebirth นะครับ แต่ว่า ผมก็เกิดสงสัยมาเนี่ยนะครับว่า rebirth แล้วเนี่ยจะได้อะไรนะครับ ผมก็ได้เก็บเงินมา 1,000 แล้วก็ ผมจะลอง rebirth ดูเลยนะครับผม มา โอเคเรียบร้อยครับ rebirth เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ achievement มาด้วยนะครับ มาซึ่งก็เริ่มใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งมันจะได้อะไรนะ เหมือนจะได้ 50% อะไรสักอย่างครับ เมื่อกี้อ่านไม่ทันนะครับ โอ้โห rebirth นี่คือแบบหายหมดเลย โอ้ มี อันนี้เป็นล้อเรืองแสงนะครับผม สำหรับ rebirth ที่2นะ ลองไปดูกันก่อนว่ามันใช้เท่าไหร่นะครับ rebirth ที่2เนี่ยใช้ 4,000 นะครับ โอเค อันนี้มี แล้วก็จ้างพนักงานมาเลย เพื่อความสะดวกสบายครับผม เป็นสร้างเป็น อันนี้นะครับ เป็น beginner นะ อันนี้น่าจะ มันประหยัดที่สุดนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ฟาร์มเงินไปได้นะครับผม ก็เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยากอะไรนะครับสำหรับการฟาร์มเงินเพื่อ rebirth รู้สึกว่าการเป้าหมายของ map นี้เนี่ยก็แค่ เก็บขยะนะครับ เอามาซ่อมรถนะครับ แล้วก็เก็บตังค์นะครับให้ได้ มาให้มาเอาแล้วก็เอามา rebirth นะครับเป้าหมาย map น่าจะมีแค่นี้นะ ก็เดี๋ยวเราลองไปสำรวจ map ดูนะครับอันนี้ผมมีรถด้วยเนาะ เราไปสำรวจ map ดีกว่านะครับ ว่า map นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ นอกจากการซ่อมรถแล้วเนี่ยจะมีเอาอะไรให้ทำบ้างเอา มีใครเอาแบบอะไรนะเสกร้านมาตรงนี้เนี่ย ไม่เหมือนจะเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะเล็กเนาะมีแบบพลังงานนิวเคลียร์ซะด้วยเนี่ยถ้าระเบิดมาน่าจะเละนะครับผมแถวนี้ <laughs> มีเป็นตึกรามบ้านช่องต่างๆ ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะ เหมือนว่ามันจะมีเป็นอันนี้ด้วยนะ เป็นร้านนะครับผมจำไม่ได้แล้วอยู่ไหน อยู่ตรงนู้นเปล่า น่าจะใช่ เราขับไปหาดู ส่วนตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อกล่องนะครับผม เหมือนเป็นกล่องให้เก็บได้เนาะแต่โดนเขาแย่งไปแล้วไม่เป็นไร กล่องที่มีเพชร เหมือนมี100เพชรแล้วนี่ ผมมี100เพชรแล้ว แต่ว่า ไม่ต้องใช้รถละ เหมือนผมเห็นตรงนี้อยู่นะ มันมีอันนี้อยู่นะครับ เป็นแบบ junk collector ใช้100 gem นะ ลองซื้อดู นี่อ๋อ เป็นการจ้างนะครับผม คนไปเก็บขยะให้เรา เป็น NPC อย่างนี้ก็ AFK ได้แล้วเลยครับ อย่างเงี้ย แบบชิลเลยครับบอกเลย การแบบมี NPC ทำให้นี่คือแบบชิลครับ แต่ว่าเหมือนมัน เก็บได้ทีละ3นะ ก็คือทำเองอะครับ เร็วสุด ถ้าทำเองจะเร็วสุด จะเร็วที่สุดนะครับผม อันนี้เป็นร้านขายรถนะครับ โอ้ใช้เจมซื้อนะครับ มันต่างกันยังไงถามก่อน <laughs> อ๋อ เป็นแบบรถนะครับที่ อยู่ในแมปนี้ก็เป็นรถที่แบบมาซ่อมนั่นแหละครับ ประมาณนั้น ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แมป Car Repair Simulator นะครับผม ก็เดี๋ยวมาต่อนะครับ EP 2 นะ ต้องดูก่อนนะครับ ต้องรอดูก่อนนะครับผมก็ ถ้าคลิปนี้มันดูไม่ค่อยสนุกนะผมก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะ ผมจะได้เอาไปปรับปรุงนะ เพราะว่าผมก็ แบบว่าถ้าที่เคยแคสเกมมาเนี่ยยังไม่เคยทำให้คลิปสนุกได้เลยนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะสนุกสำหรับทุกคนนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปแคสเกมคลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay.